สวัสดีค่ะ สาวๆ Blossom Lady Shop ทุกคนค่ะ ฉันนะคะวันนี้จะมารีวิว Skin Concept Brightening Mask นะคะ หลายๆคนก็คืองงว่าเอ๊ะมันใช้ยังไงคะ มันเป็นครีมทาเฉยๆ หรือว่ามันเป็นมาร์กหน้านะคะ ความจริงแล้วก็คือมันเป็นครีมบำรุงผิวนะคะ ที่สามารถใช้มาร์กพอกหนาๆก่อนนอน แล้วก็ตื่นมาหน้าใสวิ้งนะคะ แล้ว ปกติแล้วเนี่ยตัวมาร์กหน้าทั่วๆไปก็คือว่าเราจะใช้แค่สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แต่ว่าตัวนี้สามารถใช้ทาบางๆแทนครีมบำรุงผิวได้เลยนะคะ คุณสมบัติเลิศมากนะคะ ส่วนประกอบเนี่ยก็คือสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ อย่างเช่นสเต็มเซลล์จากพืชนะคะ แล้วก็ จากสาหร่ายทะเลลึกนะคะ อัลฟาบูติน แล้วก็รำข้าวนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ไม่มีสารต้องห้ามใดๆทั้งสิ้นค่ะ ปลอดภัยแม้ผิวที่บอบบางมากๆนะคะ ก็คือ ลูกค้าชอบถามนะคะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ เป็นครีมที่อ่อนโยนมากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ได้ทดลองซื้อไปใช้กันเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ฉันก็ได้ถามลูกค้าไปว่าเป็นยังไงบ้างคะแพ้หรือเปล่า ลูกค้าหลายๆคน ใช้ครีมตัวอื่นมานะคะ เคยแพ้ครีมตัวอื่นเนาะ ก็เลยเกิดอาการน้อยว่า ใช้ อันนู้นอันนี้อันนั้นแล้วจะแพ้หรือเปล่านะคะ ก็คือ ตัวเนี้ยไม่แพ้แน่นอนค่ะ แต่ว่าก็จะมีกลิ่นอ่อนๆของน้ำหอมนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่แพ้น้ำหอมก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็ลูกค้าชอบถามว่า พี่คะ ใช้ทากับครีมประจำได้ไหมเอ่ย ใช้ได้นะคะ สามารถทาทับทีหลังสุดได้เลย ก็คือถ้ามีครีมบำรุงตัวอื่นอยู่แล้ว ทาครีมตัวอื่นก่อนนะคะ ก็ครีมบำรุงก่อนนอน ที่เราใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทาทับด้วย Skin Concept Mask ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาหน้าใสวิ้งค่ะ เดี๋ยว หน้าตาแพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สกิน นี่ค่ะ Skin Concept นะคะ แพ็กเกจดูดีมีชาติตระกูลมากๆค่ะ ได้มาตรฐานนะคะ มาตรฐานการผลิตจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวค่ะ เนื้อครีมบางเบามากค่ะ เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ มี 15 กรัมนะคะ สามารถใช้ได้ประมาณ 1 เดือนเนาะ ใช้มาร์กหน้าอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งหรือ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ นอกนั้นก็คือทาบางๆใช้ แทน night cream นะคะ บางคนถามว่า ชอบอะค่ะ มาร์กทุกวันเลยได้ไหมคะ คำตอบ ได้ค่ะ ถ้าไม่กลัวเปลืองนะคะ อาจจะไม่ถึงเดือนเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ตามที่เราแนะนำไปก็ใช้ได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ ช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ช่วยลดเลือนจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ริ้วรอย ช่วยให้ความชุ่มชื้น กระชับรูขุมขนค่ะ ฝ้ากระนะคะ ต่างๆ แล้วก็ทำให้หน้าสว่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ยับยั้ง การอักเสบของสิวค่ะ ใครที่เป็นสิวอยู่ มาร์กตัวนี้ไปก็คือว่า ได้ทดลองให้แฟนใช้ดูนะคะ เขามีเป็นสิวอะค่ะ ก็ให้ใช้มาร์กตัวนี้ไปตื่นเช้ามานะคะ สิวหัวสิวแห้งไปเลยนะคะ เลิศมากค่ะ แล้วก็ตัวของฉันเองเนี่ยก็ เมื่อก่อนเป็นสิวผดผื่นนะคะ เม็ดเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าก็ เวลาสังเกตใกล้ๆก็จะมองเห็นค่ะ ไม่สวยงามนะคะ พอใช้ skinconcept mask ตัวนี้ สิวก็ยุบหายไปค่ะ ตอนนี้หน้าเกลี้ยงนะคะ ไม่มีผดผื่นค่ะ ก็ตอนนี้จะนอนแล้วนะคะ ก่อนนอนเนาะ ทาครีมบำรุงตัวอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฉันจะใช้เป็นตัว Whitening Set นะคะ ทา ก่อนนอน night cream เนาะ แล้วก็ใช้ skinconcept mask ค่ะ ทาทับ ทุกวันเลยค่ะ ก่อนนอน นี่นะคะ ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ คือ ทาพอประมาณค่ะ แล้วก็เกลี่ยครีม ค่อยๆนวดนะคะ ให้ครีมซึมเข้าสู่ใบหน้าไปเลยค่ะ จะทำให้ไม่เหนียวค่ะ เว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ บริเวณผิวบอบบาง ไม่พอนะคะ ก็ เติมครีมนิดนึง เป็นคนที่ใช้ครีมเปลืองค่ะ ชอบแบบ หนาๆแบบจัดเต็มนะคะ หน้าใหญ่ด้วยค่ะ ก็จะเปลืองนิดนึง <laughs> นวดนวดนวด ครีมจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนาะ สำหรับคนที่ชอบอะไรที่มีกลิ่นหอมอะค่ะ ก็จะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลาย แนะนำนะคะว่าให้ ใส่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วค่อยเอามามาค่ะ จะให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นใบหน้ามากๆแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะต้องแช่ตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าวันนี้แช่เนาะ อีกวันหนึ่ง ลมไม่ดีไม่แช่ขี้เกียจเข้าตู้เย็นอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวครีมเสียค่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช้ไม่แช่ก็คือ ไม่แช่ตลอดตั้งไว้ธรรมดาปกติค่ะแต่ถ้าเข้าตู้เย็นแล้วต้องเข้าตู้เย็นตลอดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวครีมจะเสียค่ะ เดี๋ยวขอเน้น แอบมีสิวตรงนี้ แล้วก็ นะคะช่วงประจำเดือนมาก็จะมีสิวตรงแถวแถวจมูก เรียบร้อยค่ะ แค่นี้นะคะเสร็จแล้วก็ นอนได้เลยตื่นเช้ามาหน้าเด้งสดใส ใสวิ้งค่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ ทดลองใช้ Skin Concept ตัวนี้นะคะอย่าพลาดนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยแล้วก็ตัว Skin Concept ของเราเนี่ย ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วก็คุณสมบัติเลิศมากๆคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะยังไงก็วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนหลับฝันดีนะคะก่อนนอนอย่าลืมมาร์กหน้าด้วย Skin Concept Mask นะคะตื่นมาน่าจะได้ใสวิ้ง วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ